ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel วันพระไม่ได้มีหนเดียว เสมาเพชรไม่หมดหวังชิงบัลลังก์ตราบใดยังรั้งตัวท็อปใน ranking ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์รับรีบปิดเกมจนพลาดท่าแพ้น็อกฟิลิเปโลโบในไฟต์ล่าสุด ขอกลับไปฟิตให้หนัก ยันไม่หมดหวังในการขึ้นชิงบัลลังก์ จบลงไปอย่างพลิกล็อกสำหรับสายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ที่ดวลเดือดกับฟิลิเปโลโบ จอมแกร่งจากบราซิลในศึก ONE Fight Night 9ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราเมื่อวันเสาร์ที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นไฟท์ที่ทำเอาคนดูปรับอารมณ์กันไม่ทันเลยทีเดียว โดยในช่วงต้นยก 2 เสมาเพชรเปิดมาสวยงัดหมัดซ้ายส่งคู่แข่งร่วงได้นับ เก็บคะแนนมาตุนไว้ในกระเป๋า และพยายามเดินบุกหวังปิดเกมให้เร็วที่สุด แม้เสมาเพชรจะงัดทุกไม้เด็ดมาประเคนใส่ฟิลิเปแบบไม่ยั้ง แต่ก็ยังเผด็จศึกไม่ได้ กระทั่งเข้าสู่ยก 3 ฟิลิเปดับเครื่องชนรวมหมัดชุดเข้าหน้าเสมาเพชรอย่างจังพลิกกลับมาเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ หลังจากได้นับแล้วผมก็พยายามเดินบุกต่อไปเรื่อยๆ ออกอาวุธให้หลากหลายที่สุด หวังที่จะชนะน็อกให้เร็วที่สุดครับ แต่พอบุกเข้าไปกลับโดนฟิลิเปบวกหมัดกลับมา ซึ่งโดนจุดสำคัญของผมด้วยครับ กลายเป็นว่านาทีทองเลยพลิกเป็นฝั่งของฟิลิเปแทน และผมเองที่โดนน็อกครับ ถึงแม้ในไฟต์นี้ของเสมาเพชรจะจบลงด้วยความผิดหวัง และเสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ครองมาอย่างยาวนานไป แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ถอดใจกับการได้กลับขึ้นไปชิงแชมป์โลกอีกครั้ง เพราะอย่างไรตนก็ยังรั้งตำแหน่งมือวางอันดับ 2 ของ ranking รุ่นนี้ โดยเจ้าตัวขอเก็บความผิดพลาดในครั้งนี้กลับไปปรับปรุงตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น และเชื่อมั่นว่าฟอร์มการชกของตัวเองยังดีพอที่จะไต่ ranking กลับมาขึ้นเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ได้ในที่สุด ไม่ว่าราชันในขณะนั้นจะเป็นใครก็ตาม เท่าที่ผมดูฟอร์มของผมยังดีอยู่ครับ เพียงแค่พลาดไปผมเสียใจนิดหน่อยครับที่แพ้และเสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งของ ranking ไปด้วย ยังไงก็แล้วแต่วันพระไม่ได้มีหนเดียว ผมจะกลับไปฟิตซ้อมใหม่ ตั้งใจให้มากกว่าเดิมนำข้อผิดพลาดของไฟต์นี้มาปรับปรุงตัวเองครับ เป้าหมายของผมก็คือการเป็นแชมป์โลกเหมือนเดิมครับ ถึงตอนนี้เข็มขัดจะเปลี่ยนมือไปแล้ว ผมต้องกลับขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงให้ได้ ไม่ว่าจะต้องฝ่ากี่ด่าน ผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พยายามเก็บชัยชนะในทุกไฟต์ตราบใดที่ยังอยู่ใน ranking รุ่นนี้ ผมยังมีโอกาสอยู่ครับ